พี่น้องเอ้ยซอยสนามกีฬาพุทธมณฑลนะครับวันนี้เจอเข้าเสร็จละ ขามุ่งหน้าไปสาย3นะครับพุทธมณฑลสาย3นิ่งเลยครับนิ่งแต่เช้าหน่อยตั้งแต่เส้นพุทธมณฑลสาย2นะ ขาเข้ามานี่แหละครับ เนี่ยไหลแล้วครับไหลนิดนึง ไหลแป๊บเดียวนิ่งแล้วครับ รถเยอะรถเยอะวันนี้ส่งสินค้านะครับ วันนี้วันที่ ใกล้ๆปลายเดือนแล้วเนาะ ปลายเดือนเมษาแล้วก็ยังนิ่งอยู่ครับ รถเยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้นะอ่ะสู้กันไปพี่น้องใจเย็นเข้าไว้นะครับวันนี้อากาศร้อนเช่นเคย แต่มีลมแรงหน่อยนะครับลมเย็นสบายสบายดูต้นไม้ครับดูกิ่งไม้ใบไม้นะลมพัดเย็นสบายสบายรถติดไม่ใช่ปัญหาเนาะแบ่งๆกันไปมีน้ำใจต่อกันนะครับ สู้ๆสู้ๆครับทุกคน ค่อยๆไหลไปแล้วครับ เนี่ยสองฝั่ง ถนนเส้นนี้ร่มรื่นดีครับพี่น้องต้นไม้ครอบงำอยู่ นะ นี่เจ้าหน้าที่ตัดกิ่งไม้ออกหมดแล้วถ้าไม่ติดตัดมันจะประมาณนี้แหละครับ เวลาพายุมานะก็เสียวเหมือนกันนะ โค่นต้นไม้นี่โค่นง่ายครับเขาก็เลยแต่งกิ่งแต่งยอดอย่างนี้ฝั่งนี้ครับเนี่ยเห็นไหมให้มันเป็นพุ่มใบมันขึ้นมาก็สวย นะ เป็นพุ่มเตี้ยๆก็ไม่น่ากลัว ถ้ามันแตกกิ่งออกใหญ่ๆอย่างนี้น่ากลัวมากเลยเนี่ยเหมือนต้นนี้นะใช่ไหมครับ นี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้น่ากลัวมากอ๋ออันนี้ต้นโพนะครับต้นโพ ต้นศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยโอ้กระลอกกระลอกกระลอก เดี๋ยวพี่น้อง วิ่งได้แล้วครับนิ่งนิ่งไงทางเข้าขนส่งแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเส้นนี้ขนส่งตจวเยอะเกือบทั้งเส้นเลยครับ นะแล้วก็ต้องทำใจรถติดก็ค่อยๆไป ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆวิ่งได้30-40นะครับ เนี่ยก็แป๊บเดียวก็นิ่งแล้วครับวันนี้รถเยอะเมื่อวานยังไม่เท่าไหร่นะ ไปเรื่อยๆเมื่อวาน ไปได้เรื่อยๆต้นไม้ร่มเย็นดี ฝั่งนี้เจ้าหน้าที่เขาเริ่มตัดแล้วนะเดี๋ยวเราเหลืออีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่น่าตัดมั้งครับมันไม่มีบ้านคนเนาะเขาตัดจะ ตัดฝั่งบ้านคนออกกลัวพายุเข้าโดนนะ กลัวโดน บ้านเรือนชาวบ้านเขา เลยตัดออก ดูกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องแดดแต่เย็นนะวันนี้นะถ้าไม่มีลมมันจะร้อนครับพี่น้อง ถ้ามีลมมันพัดไอร้อนไปเนาะก็จะเย็นขึ้นหน่อย แต่เมื่อวานนี้ ร้อนมากฝนไม่ตกลุ้นๆอยู่ อ่ะชมกันไปเรื่อยๆครับ โน่นๆฝั่งโน้นนะเจ้าหน้าที่เขาตัดออกแล้วไหมครับ ด้วนแล้วครับเนี่ยแถวเนี้ย ต้นกิ่งไม้ด้วนนะเดี๋ยวมันออกมาเป็นพุ่ม นะเนี่ยแบบนี้ถ้ามันออกเยอะๆก็จะสวยนะลมพัดมาก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะกิ่งก้านมันไม่ยาวไม่ ตัดทิ้งหมดแล้ว นี่เขาจะเริ่มตัดหมดแล้วนะครับพี่น้อง พอตัดแล้วก็ขนไปทิ้งด้วย ต้นไม้พวกนี้เผาถ่านเผาอะไรได้นะครับเพราะว่าต้นกิ่งมันเอาไปเผาถ่านได้ ทำ ลำต้นมันก็คงไม่ได้ตัดเนาะถ้าลำต้นมันตัดก็เอาไปทำเป็นไม้แปรรูปได้นะ นี่แถวนี้ตัดหมดแล้วครับ โล่งแล้วตรงนี้ ไม่ร่มรื่นเลยตรงนี้ ครับโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับจบกันนี้ก่อนครับบ๊ายบาย